เราจะ integrate หนึ่ง ส่วน x บวก หนึ่ง ส่วน x กำลัง สาม รากที่ ยี่สิบสาม ของ สาม x กำลังลบ ยี่สิบสี่ บวก x กำลังลบ ยี่สิบหก dx ครับนำ x ส่วน x เข้ามาคูณเอา x ตัวนี้มาไว้ตรงนี้ก็จะเป็น หนึ่ง ส่วน x กำลัง สอง บวก หนึ่ง ส่วน x กำลัง สี่ x ตัวบนก็จะเข้าไปข้างใน ก็เป็น x กำลัง ยี่สิบสาม คูณเข้าไปก็จะเป็น ยี่สิบสาม สาม คูณ x กำลังลบ หนึ่ง x กำลัง ยี่สิบสาม คูณเข้าไปก็เป็นบวก x กำลังลบ สาม dx ครับ let u เท่ากับ สาม x กำลังลบ หนึ่ง บวก x กำลังลบ สาม diff เลย diff u เทียบ x ก็ได้เป็นลบ สาม x กำลังลบ สอง แล้วก็ลบ สาม x กำลังลบ สี่ ดึงลบ สาม ออกมาดิ ดึงลบ สาม ออกมาก็เป็น หนึ่ง ส่วน x กำลัง สอง บวก หนึ่ง ส่วน x กำลัง สี่ ผลต่างอนุพัฒน์ dx ตรงนี้ du แล้วก็จะได้พจน์นี้ นี่ไง เท่ากับ du ส่วนลบ สาม ตรงนั้นก็จะเป็น u กำลัง หนึ่ง ส่วน ยี่สิบสาม plus หนึ่ง เอาลบ หนึ่ง ส่วน สาม มาก่อน plus หนึ่ง ก็จะเป็น u กำลังเอ่อ plus หนึ่ง ก็เป็น ยี่สิบสี่ ส่วน ยี่สิบสาม หารด้วย ยี่สิบสี่ ส่วน ยี่สิบสาม ก็คูณ ยี่สิบสาม หารด้วย ยี่สิบสี่ จ้า ก็จะได้เป็นลบ ยี่สิบสาม ส่วน เจ็ดสิบสอง u ก็คือ สาม ส่วน x บวก หนึ่ง ส่วน x กำลัง สาม ยกกำลัง ยี่สิบสี่ ส่วน ยี่สิบสาม ครับ